มาคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเทรดเอา unit ที่มีชื่อว่า Engineer กันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง unit ที่ใครหลายๆคนใฝ่ฝันว่าอยากจะมีเลย เพราะว่า Engineer เนี่ยมันอยู่คู่กับเกมนี้มาตั้งแต่ต้นๆเลยนะ คือเป็นตัวละครที่เก่ามาก ถามว่ามันดีมากไหมพี่สำหรับ Engineer มันเก่งหรือยังไงทำไมมันแพงจัง มันไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม แต่มันเท่แค่นั้นแหละ แล้วก็เป็น unit ที่ค่อนข้างจะมีค่ามากนะครับ ถึงแม้ว่า patch ปัจจุบันจะอัปเดตไป 70 patch แล้ว Engineer ก็ยังราคาแพงมากๆเลย ตอนนี้นะครับ น่าจะแลกกันอยู่ที่ประมาณ 1 เชฟกับ 1 God เก่า เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะทำเป็น guideline สำหรับคนที่อยากจะเทรด Engineer คือบางคนเนี่ยเอาของไปเทรดกับพวก Engineer นะครับ มันก็ไม่ยอมแลกกับเราใช่ไหม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเคลียร์ปัญหาให้คุณผู้ชมดูว่าเราจะต้องเทรดยังไงถึงเขาจะยอมแลกกับเรา แต่ตอนนี้ผมพยายามจะเทรดเอาเชฟตัวที่ 2 อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าได้เชฟตัวที่ 2 มา ผมจะ level up เข้าไปอีก สามารถไปแลก Spider TV ได้เลย แต่เหมือนจะไม่เอาอะนะ ผมเสนอ LFC กับ Godly เก่าไป ไม่กดว่ะคุณผู้ชม คือค่ามันก็พอๆกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เชฟอ่ะเขาจะบวกเยอะ ผมจะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อน เชฟเนี่ย คนที่มีส่วนใหญ่ก็คือพวกที่เทรดเก่งนะครับ ใครที่มีเชฟก็คือพวกที่เทรดเก่งมากๆ เหมือนงานนี้จะอดนะครับคุณผู้ชมเขาไม่เอา คือเขาจะให้ผม add แบบเยอะๆเลย ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรา deny ไปเลย มา เดี๋ยวมาหาแลก Engineer กันดีกว่า เหมือนเมื่อกี้มันมีแวบๆอยู่นะว่ามีคนมาปล่อย Engineer แต่ตอนนี้ไม่รู้เดินไปไหนแล้ว ก็ต้องพยายามหานิดนึง Engineer นะครับสำหรับ Engineer ปกติกับ Engineer เซนถ้าแลกได้พยายามเอา Engineer ที่มีลายเซ็นนะคุณผู้ชม นี่ไงเจอละ N หาแลกเชฟกับ God เก่า นี่ไง โอ้โหเดี๋ยวผมตามเขาก่อนนะ ไปไหนแล้ววะ คือไม่เยอะนะ ไม่เยอะเลย เชฟกับ God เก่า อันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ ถ้าเราแลกได้เนี่ย ก็ถือว่า win นิดหนึ่ง มันจะมาไหม ไม่มาวะ แต่ถ้าเป็นเอนเซนแล้วเอาเชฟกับ God เก่าไปแลกนะครับ จะคุ้มมาก คือ Engineer เนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไว้ต่อยอดในการเทรดพวก hyper หรือว่าพวก DJ อะไรเงี้ย จะสามารถเทรดได้นะครับ ส่วนใหญ่จะรับ Engineer กันเยอะ
Okay.
Engineer 2-3 ตัวอะไรเงี้ยแลกได้สบายๆเลย นี่ โอ้โหมาแล้ว Engineer ตอนนี้ผมมี God เก่ากับเชฟพอดีเลย เราก็จะเสนอไปนะครับ ใส่ปุ๊บกดปั๊บเลย ถ้าเขาเขียวนี่ผมก็จะเขียวแล้ว ไม่น่าจะมีการต่อรองอะไรนะ เพราะว่าเขาขอมาแค่นี้ นี่ไงเชฟกับ God เก่าเหรอ อันนี้ผมจะต่อเขาก่อนนะ เชฟกับดิวแมนได้ไหม คือถ้าได้นี่ผมโคตรคุ้มนะครับ อันนี้เหลี่ยมๆไปก่อนนะ ดูว่าเขาโอเคเปล่า อะไรนะ อ๋อ สนแต่ก๊อตเก่าเท่านั้น โอเค คือเราต้องออกตัวไปก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเราไปหาแลกก่อน แล้วเราก็เอาก๊อตเก่าไปยัดใส่ เพราะว่าตอนนี้เราไปเปิดเผยแล้วนะครับว่าเรามีดิวแมน เขาอาจจะให้เรา add เพิ่มนะครับ เพราะงั้นก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเอาดิวแมนไปแลกกับก๊อตเก่าก่อน <laughs> จริงๆมันแลกไม่ได้นะคุณผู้ชม เดินเล่นสักพักหนึ่งนะครับ คุ้มนะคุณผู้ชมเชฟกับก๊อตเก่าเอาไปแลก เหมือนตอนนี้จะมีคนเทรดตัดหน้าผมนะครับ ถ้าเกิดเขาเอา Engineer ไปได้ผมจะซวยเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพยายามเทรดกลับไปก่อน นานๆมันจะมีคนเอามาปล่อยทีนะครับสำหรับ Engineer เพราะว่าในเซิร์ฟมันมีแค่ 20,000 ตัว มีน้อยมากนะ แต่คนที่พกส่วนใหญ่อะจะเป็นคนที่เล่นมานาน เมื่อก่อนราคามันไม่ได้แพงมาก แต่ปัจจุบันเนี้ยราคามันพุ่งขึ้นไปอีกนะ ด้วยความที่มันมีน้อยแล้วมันก็เป็นตัวที่คลาสสิก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแลกกันเลย ก็เอาเชฟก๊อตเก่าใส่ไปเขียวมาปุ๊บ เราก็เขียวปั๊บเลยคุณผู้ชมไม่มีการต่อใดๆทั้งสิ้น ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เรียบร้อย ได้มาแล้ว Engineer แต่มันไม่ใช่ลายเซ็นไง มันเป็นตัวปกติ ถ้าเราจะเอาไปแลกแมงมุมเนี่ย เราต้องหาเชฟอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าเป็น เอนจิเนียร์เซนกับก๊อตเก่าอย่างเงี้ย มันก็น่าจะคุยกันได้ แต่อย่างเงี้ยผมต้องไปหาเชฟเพิ่มนะครับ แต่คลิปเนี้ยถือว่าผม win แล้ว แล้วคุณผู้ชมว่าไงครับ ผม win หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผม win คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ win หรือว่าแฟร์ๆก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะ ผมอยากรู้ว่าที่ผมทำเนี่ยกำไรมันได้เยอะหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะไปเทรดของใหญ่ๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย